กระแต อาร์สยามถึงกับเข้าใจมนุษย์มีอยู่ 3 แบบ หลังเห็นคอมเมนต์เพลงใหม่สุดแซ่บล่าสุดสาวกระแต อาร์สยามได้แคปคอมเมนต์บางส่วนจากชาวเน็ตมาให้ดูเป็นตัวอย่าง พร้อมเขียนข้อความมาระบุว่า หลังจากเห็นคอมเมนต์ใน MV ดูดพิษ จึงรู้ว่ามนุษย์มีอยู่ 3 ประเภทค่ะ คุณเป็นประเภทไหนคะ 1 2 หรือ 3 ห้ามมุสานะ 1. สายอคติติทุกอย่างได้ด่าแล้วฟิน 2. สายชื่นชมให้กำลังใจเพื่อนมนุษย์ วงเล็บโลกต้องการ 3. สายตรง วงเล็บหื่น #โลกมันก็เป็นอย่างนี้แหละท่ามกลางแฟนๆที่เข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจนักร้องสาวกันมากมาย ไม่ว่าจะเป็นน้องแตรเข้มแข็งอยู่แล้วเป็นกำลังใจให้นะคะ คอมเมนต์ถัดมาบอกว่า คอมเมนต์แบบไหนก็สะท้อนให้เห็นถึงนิสัย การเลี้ยงดูว่าเติบโตมายังไง คอมเมนต์ถัดมาบอกว่ายังไงก็รักนะคะ คอมเมนต์ถัดมาบอกว่าสวยครับ ขอบคุณผลงานดีๆ คอมเมนต์ถัดมาบอกว่าสวยเก่งอย่าได้แคร์ค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ